สวัสดีครับอยู่กับช่องฟิล์มนราธิปลำเพลิน Official นะครับ ตอนนี้แต่งหน้าแล้วแล้วครับผม ก็ได้ว่าถ่ายคลิปให้เบิ่งนะครับผม ก่อนนำการแสดง หน้าเป็นจั่งใดแหน่เนาะ อันนี้แต่งเบาๆนะครับผมก็คือแบบ ยังเห็นแบบ รอยหน้าอยู่นะครับผมไม่ได้ไม่ได้ทารองพื้นเยอะนะครับผมบ่ได้ทาหลายนะครับผมรองพื้นก็คือ วันนี้ก็ ถ่ายเจ้าของนะครับผม คนดูอยากดูหน้าผมนะครับ วันนี้ดูให้เต็มที่นะครับผม เบิ่งให้เต็มที่เลยนะครับผม ต่อไปก็ถ่ายเบิ่งจั่งซี้เรื่อยเรื่อยนะครับ แต่ว่าก็ พูดคุยหน้ากล้องก็บ่เก่งปานใดนะครับผม แต่ก็สิถ่ายให้เบิ่งนะครับ แต่ว่าตอนนี้ก็เทิงหน้าก็ น่าจะโอเคนะครับผม กว่าจะไอ้นี่นะครับผมก็เตรียมตัว นั่งเล่น นะครับผม เอาจาก คลิปหนึ่งนะครับผม แต่งหน้าแบบ รีบๆหน่อยนิดนึง มันจะก็จะ ใส่ๆประมาณนี้ จะประมาณนี้นะครับ แต่งหน้าแบบธรรมดา เดี๋ยวนะ ให้ผมไปนั่งตรงโน้นดีกว่า คลิปนี้ผมอาจจะเว้าไทยนะครับปนลาวแหน่จักหน่อยนะครับ ผมสิเว้าประมาณแบบ ว่าผมถนัดพูดแบบไหนก็ประมาณนั้นแหละ <laughs> ถนัดเว้าไทยนำแหน่จักหน่อยนะครับ บ้านเจ้าของก็เว้าอยู่โดนโดนเทื่อ แต่ว่าอยู่บ้านเจ้าของก็เว้าอยู่นะครับผม คลิปนี้ก็ สิเว้าหยังเนาะครับ ก็บ่มีแนวเว้า ก็คือแต่งหน้าเสร็จก็คือนั่งเล่นรอนะครับผมนั่งเล่นรอก็สิเป็นจั่งซี้ซุมื้อนะครับผม นั่งท่านะครับผม ท่าเตรียมตัวขึ้นนะครับผมก็คือเพิ่นสิรำเรื่องก่อนก็คือ สิประมาณ โมง หนึ่งนะครับผม สิประมาณนั้นนะครับหลังจากนั้นก็คือคอนเสิร์ตยาวนะครับผมจน ถึงฉากนะครับผมอาจจะ อาจจะเต้ยลาหรือขึ้นฉากนะครับผมผมก็บ่แน่ใจนะครับผมอันนี้ก็ อยู่ที่เพิ่นอีกเทื่อหนึ่งนะครับผมว่า สิจั่งใดนะครับ คืออันนี้ผมแต่งเซิร์ฟ เต้นเฉยๆนะครับผมก็คือแบบ ไม่ได้เยอะเพราะว่า ถ้าแต่งหลายมันสิเหงอะนะครับผมมันเหงอะมันเหงอะแล้วเวลาเรามาแต่งใหม่อะมันจะเป็นแบบ อันนี้ก็คือผมเผื่อไว้เติมแป้งอยู่แล้วนะครับผม หน้าก็เลยบ่ได้อบหลายนะครับผมก็เลยอบเบาๆ นะครับผม สวัสดีทุกคนนะครับ เอ้า ติดว่าไลฟ์สดเดะ อีหลีเดะครับ หน้าตาจะบ่ได้นะครับผม <chuckles> แต่ว่าก็ถ่ายให้เบิ่งนะครับผม ทุกคนว่า อั่น ฟิล์มทำไมหน้าแบบผอมลงอย่างเงี้ย คือมันตั้งแต่จัดเขี้ยวนะครับผม ก็คือ ตั้งแต่ปิดวงนะครับผม ก็คือ การพักผ่อนมันน้อยนะครับผม ก็คือ มันก็เลยทำให้เราแบบ เปลี่ยนร่างกายตัวเองนะครับผม กินข้าวก็บ่ตรงเวลานะครับ นอนตื่นก็ค่ำแล้วนะครับผม เราก็กินข้าวคาบเดียวแล้วก็มาซ้อม บ่ บ่จ่อยสิเป็นจั่งใดนะครับ ดูพี่ชูใจนะครับผม <chuckles> ผอมลงบักคัก เอื้อยข้อย ไอ้บอม ก็ มื้อนี้ก็ว่าสิย่างไปหาเอื้อยอยู่เดะ แต่ว่ารอชมในคลิปหน้าดีกว่านะครับผม เพราะว่าตอนนี้เอื้อยก็ยากครับ ต่างคนต่างยุ่งนะครับผม แต่ว่าตอนนี้ผมว่าง เอื้อยบ่ว่าง สลับกันนะครับผม สิสลับกันนะครับ เพราะขึ้นคนละช่วง แต่ว่า ผมลงมาเอื้อยขึ้นจั่งซี้ จั่งซี้ สิเป็นประมาณนั้นนะครับผม ก็คลิปนี้ผมก็สิบ่เว้าหยังครับ ก็คือ มาถ่ายให้เห็นหน้านะครับผม เพราะว่า เอฟ ซี อยากเห็นหน้าผมนะครับผม ก็เลย เออ ได้โอกาสว่า ว่างๆแบบนี้ถ่ายให้เห็นหน้าก่อน เดี๋ยว เอฟ ซี ถามมาแม่นบ่ว่า ทำไมไม่เห็นไปถ่ายกับพี่วัด อา ได้เลยครับผม ได้ สิเว้าเรื่องนี้นะครับผม ก็คือ อ้ายวัดเนาะ เลาก็บ่ว่างคือกัน ผมก็บ่ว่าง บ่แม่นว่าบ่อยากไปหาเดะ อยากไปหานะครับผม แต่อีกอย่างหนึ่งเต็นท์เลาอยู่ไส แล้ว แต่ละมื้อแต่ละวันนะครับ เต็นท์มันบ่ได้อยู่หม้องเดียว มันสลับกัน จิ๊กจิ๊กจักจักจักนะครับผม เต็นท์เลาก็อยู่แถวนี้ล่ะมั้งผมว่า ไปก่อนนะครับผม วัดศิวดล เดี๋ยวโทรหาพี่วัดนะครับ นี่นะครับผม วัดศิวดล โทรหาวัดก่อน เลามายังบุ สวัสดีครับว่างั้น เอ๊ ยังบ่รับ น่าจะบ่ทันได้มาหรือเปล่า เพราะว่าแม่นแท้แท้เลย วันนี้พี่นัทก็ไม่ได้มานะครับผม พี่นัทไปเสด็จแบนนะครับผม วันนี้เสด็จแบนก็มีงานเพื่อนนะครับผม พี่ป๋อมแปม บรรยากาศตอนนี้ครับ ฝนไม่มีนะครับผม ฝนไม่ตกนะครับผม มันตกแต่ยามกลางเว็นไปแล้วนะครับผม ก็คือตอนนี้ไม่ตกนะครับผม ราบรื่นไปด้วยดีสาธุเด้อขอให้ มื้อนี้ก็ อย่าตก นะครับผม ให้ ฟ้าดินเป็นใจ แล้วทำการแสดงจน จนเลิกนะครับผม จนถึงสว่างเลยนะครับ ครับผม คลิปนี้ก็ ผมก็บ่มีหยังหลายเนาะ ก็มาเว้า นิดนิดหน่อยหน่อยนะครับผม เพราะว่าผมเว้าบ่ทันได้คล่องเนาะ ก็แต่งหน้าแล้วแล้วนะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็คือคลิปนี้ก็ สิ เป็นคลิปแรกหรือเปล่าที่ว่าเว้ากับกล้อง หรือเป็นคลิป ที่เท่าใดผมก็บ่รู้คือกัน <laughs> นะครับ ก็ขอขอบคุณนะครับผมที่เข้ามาเบิ่งจนจบคลิปนะครับผม ขอบคุณพ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผม สวัสดี นะครับผม ทุกคนที่เข้ามาใหม่ด้วยนะครับผม ขอบคุณที่ติดตามนะครับผม บักหล้านะครับผม มาตั้งแต่ แรกจนเท่าซุมื้อนี้นะครับผม ขอขอบคุณนะครับผม ขอบคุณเป็นอย่างยิ่ง ขอบคุณและตลอดไป ขอบคุณหลายหลายครับผม หล้าบ่มีคำหยังขอบ สิแบบ ตอบแทนนอกจากคำขอบคุณนะครับผม คือช่วงนี้ก็ ขอขอบคุณหลายหลายนะครับผมที่เข้ามาเบิ่งนะครับผม ขอบคุณนะครับ บักหล้าก็ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับผม พ้อกันคลิปหน้าครับ อย่าลืมกดไลก์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องฟิล์ม นราธิปลำเพลิน OFFICIAL นะครับผม ฝาก พ่อๆแม่ๆ เอฟ ซี นะครับผม กดติดตามด้วยเด้อครับผม ฝากติดตามบักหล้าน้องฟิล์มเพชรบ้านแพงนะครับผม ติดตามตอนต่อไป นะครับผม เอาล่ะ บักหล้าสิได้ไป เคลียร์ของจัดของนะครับผม เรียง สิได้ไป เฮ็ดงานต่อนะครับผม ก็คือ เตรียมตัวขึ้นเต้นร้องเพลงนะครับผม ก็คือ ท่าเบิ่งหน้าเวทีนะครับผม ในกลุ่มปิดนะครับผม วันนี้นะครับผม กลุ่มปิดนะครับผม บัตรราคา เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะครับ ขออนุญาตนะครับผม ขออนุญาต แป๊บหนึ่ง ผมหาก่อน ผมจำบ่ได้แหม หน่อย บัตรกลุ่มปิดวันนี้นะครับ บัตรเหมาเก้า เก้ารวด เก้าวันหรือเปล่า ใช่ไหม น่าจะเก้าวันนะครับผม เก้าวันรวดนะครับผม ราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เฉลี่ยเป็นวันละแปดสิบสามบาทนะครับผม เหมาครั้งละสามวัน สองร้อยเจ็ดสิบบาทนะครับผม เฉลี่ยวันละเก้าสิบบาทนะครับผม แม่น ก็ทุกคนก็เข้ามา เข้ามากลุ่มปิดได้นะครับผม ถึงมาหน้าร้านบ่ได้ก็มาเบิ่งในกลุ่มปิดได้นะครับผม ไลฟ์สดกลุ่มปิดนะครับผม บัตรต่อวันนะครับผม ต่อวันเก้าสิบเก้าบาทนะครับผม วันละเก้าสิบเก้าบาทนะครับ ถือว่าถูกแรงนะครับผม <coughs> ถ้าจะอันนี้ก็ทักเพจไปนะครับผม ถ้าจะเข้ากลุ่มปิดนะครับผม ทักเพจสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับผม ฝากพ่อพ่อแม่แม่ เอฟ ซี นะครับผม มาเบิ่งบักหลาในกลุ่มปิดแหน่เด้อครับผม ขอบคุณหลายๆครับผมที่เข้ามาเติมแรงใจนะครับผม เป็นกำลังใจให้บักหลาแหน่เด้อ ขอบคุณหลายๆครับ บ๊ายบายครับผม